และเราก็มาถึงที่วัดเจดีย์หลวงวรวิหารนะคะทุกคน เดี๋ยวไปดูข้างในกันนะคะ วันนี้พี่อาจพาทัวร์นะคะทุกคน สวยงามมากๆเลยนะคะ พอโดนแสงแดดอ่อนๆยามเช้าเนาะ งดงามมากเลย
เดี๋ยวเราเข้ามาดูตรงข้างในพระวิหารกันนะคะ วัดนี้มีคนบอกว่ามีพญานาคตรงหน้าประตูตรงทางขึ้นนะคะ สวยและก็งดงามมาก โดยหางเขาจะม้วน อ่าเป็นซุ้มประตูทางเข้านะคะ แต่ว่า ตอนนี้เขากำลังอ่า บูรณะเนาะคะ ก็เดี๋ยวน่าจะใกล้เสร็จแล้ว เผื่อใครมาก็ลองมาชมดูนะคะ ส่วนในพระวิหารนั้นงดงามมากๆนะคะ สูงโปร่งมากด้วย พระประธานเนาะที่อยู่ในพระวิหารนั้นเป็นหลวงพ่อหล่อสำริดนะคะ ปางห้ามญาติสูง สิบแปด ศอกเลยนะคะ จึงทำให้พระวิหารนั้นมีความสูงโปร่ง แล้วก็มีความสวยแล้วก็งดงามมากๆทีเดียว วัดเจดีย์หลวงนั้นมีความสำคัญกับชาวเชียงใหม่มากๆนะคะ ด้วยเป็นวัดที่เป็นศูนย์รวมของคนเชียงใหม่เลยก็ว่าได้ แล้วก็เป็นศูนย์กลางนะคะ เจดีย์หลวงหรือคำว่าหลวงคือ ใหญ่แล้วก็ใหญ่ที่สุดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอินจะพาไปดูเจดีย์ด้านหลังนะคะ ว่ามีความใหญ่แล้วก็งดงามขนาดไหน ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นวิหารเสาอินทขิลนะคะ ซึ่งเป็นศาลหลักเมืองของคนเชียงใหม่นะคะ ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของอ่าประชาชนทั่วไปนะคะ แล้วก็ส่วนด้านหลัง ก็จะเป็นเจดีย์หลวงองค์ใหญ่ ซึ่งมีความเชื่อว่า ใหญ่ที่สุด ในบรรดา เจดีย์ของภาคเหนือนะคะ แล้วก็มีความงดงาม มากๆเลย เชื่อกันว่านะคะเมื่อก่อนมีความสูง ถึง แปดสิบ เมตรนะคะ แล้วก็มีความกว้างแต่ละด้านนั้น หกสิบ เมตรเลยทีเดียว
มุมนี้สวยมากๆเลยค่ะ นะ อันนี้เขาเขาเรียกอะไรนะคะพี่
คุณคุณอัชราเลี้ยวเข้าซอย
พี่อาจ เดี๋ยวเข้าซอย
น้องอินตัวเออเลี้ยงข้าวซอยน้องอินบอกว่าเลี้ยงแน่นอนเดี๋ยวจะพาไปบรรยากาศดีๆเลยจ้ะเป็นก๋วยเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขาเนาะแต่มีข้าวซอยที่ล้ำขนาดเลย
เลี้ยงข้าวซอย พี่นะ เออ พี่น่านก่อน
เจ้า คุณน่านคุณน่าน
<laughs> ขันดอก
จะเอาดอกไม้มาใส่ ใส่บาตรเหมือนกับตักบาตรดอกไม้อ่ะ
อืม ตักบาตรดอกไม้
ประมาณนั้นนะแต่ต้องตักตักกลางคืน ทั้งวันทั้งคืนน่ะนะตอนนั้นนะคะนะที่วัดวัดเจดีย์หลวงนะกำลังเออ
ต้องถามผู้รู้นะคะ เจดีย์เก่าอายุประมาณเจ็ดร้อยกว่าปีนะคะ ของ จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ต้นยางต้นนี้เหมือนกัน
และก็ต้นยางนี่ก็เหมือนกันนะคะ เออเดี๋ยวต้องไปดู เนี่ยถ้าเรามาเองเราเราเราจะไม่รู้เนาะก็ต้องอาศัยผู้รู้หรือว่าคนในพื้นที่นะคะ ที่
ใครมาบ้าง
คอยบอก
คุณพา คุณพาคุณน่านมาดูต้นยาง
<laughs> บ้านพี่น่านมีต้นยางไหมคะ อินจะไป
คุณลาว่าพี่จินดาพา
ดอกเอ่อต้นหาง
เหมือนดอกแคเลยเนาะ
ไม่ค่ะ
ดอกคูณ
ดอกคูณค่ะ
คูณแต่มีหลายสีอ่ะไม่เคยเห็นเลย แม่พวงแก้วสวัสดีจ้า
ใหญ่แล้วก็งดงามมากนะคะ พระเจดีย์หลวงเนาะของอ่า จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ซึ่งมีอายุยาวนานกว่า เจ็ดร้อย ปีนะคะ นึกถึงความรุ่งเรืองสมัย ก่อนนะคะเอ่อ คือแบบ คนสมัยก่อนนี่ค่อนข้างเก่งมากนะคะ แล้วก็ต้นยางใหญ่ต้นนี้ก็เช่นกันนะคะ แสดงว่าต้นยางต้นนี้คือเกิดมาพร้อมกับพระเจดีย์เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเจ็ดร้อยกว่าปีแล้ว
อ่า
เชียงใหม่จะอายุเจ็ดร้อยยี่สิบแปดปี
เจ็ดร้อยยี่สิบแปด
เจ็ดร้อยยี่สิบแปดปีแล้วนะคะเนี่ยต้นยาง
เจ็ดสองแปด เจ็ดร้อยยี่สิบแปดปี ไม่ใช่เจ็ด พูดไม่
และนี่ก็คือพระวิหารของ อ่าหลวงปู่มั่นนะคะ ก็จะมีรูปหล่อของหลวงปู่ด้วย ใครที่เป็นศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่นะคะ จะรู้ว่าหลวงปู่นั้นเป็นพระนักปฏิบัติที่ ดีมากๆ แล้วก็ เคร่งมากนะคะ เป็นวิหารที่มีความงดงามและก็เงียบสงบมากๆเลย เชื่อกันว่าหลวงปู่เคยมา จำพรรษาที่นี่นะคะ และไม่ว่าหลวงปู่จะไปที่ไหนนะคะ ลูกศิษย์ลูกหาเยอะแน่นอนนะคะ
นี่ก็จะเป็นอีกด้านหนึ่งนะคะทุกคน เอ่อ ชอบ องค์พญานาคที่ อยู่หน้าทางขึ้นสององค์เนาะไปสองตัว สองตนใช่ไหมคะเรียก อ่า ถ้าเราดูจากลวดลายเก่าเนาะ ฝีมือแบบละเอียดมากแล้วก็สวยงามมากๆเลยนะคะ ห้ามถ่ายรูปแต่งงานภายในวัด อันนี้ ก็จะเป็น พระนอนเนาะ พระนอน <laughs> เออ ก็ใช่ไง <laughs> หรือที่เรียกอีก อ่า อย่างหนึ่ง ถ้า ถ้าเราเห็น อ่า องค์แบบนี้นะคะ ก็จะเรียกว่าพระพุทธไสยญาตินะคะ หรือว่าพระนอนเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่นะ ก็คืออันนี้คือไกด์เขา พี่ไกด์เขาบอกว่าอันเนี้ย คือใช้ทองจริงเลยนะคะ ทุกคนคือไม่ใช่สีหรืออะไร ดูศิลปะแต่ละ แต่ละหอหรือว่าเขาเรียกกุฏิหรือไม่ ก็จะงดงามมากนะคะ ด้วยตัว ด้วยสีด้วยไม้เนาะ เอกลักษณ์ของไม้เขามีความ งดงาม แล้วก็ช่างเขาแกะได้สวย แล้วก็ ลงสีไม้ได้งดงามมากๆเลย ตรงนี้ก็จะเป็น พระที่ประประจำวันเสาร์เนาะ สำหรับคนเกิดวันเสาร์ แต่วันอื่นก็ไหว้ได้นะคะ แล้วทำได้งดงามมาก
เล่ากันว่าพระธาตุเจดีย์หลวงนั้นถูกสร้างขึ้นในรัชสมัยพญาแสนเมืองมานะคะ ช่วงเวลาพศ หนึ่งเก้าสองแปด ถึง หนึ่งเก้าสี่ห้า ซึ่งเป็นกษัตริย์องค์ที่เจ็ดแห่งราชวงศ์เชียงราย หรือว่าเขาเรียกว่ามังลายนะคะ ซึ่งเป็นกษัตริย์ที่ปกครองเมืองเชียงใหม่ในขณะนั้น สร้างขึ้นเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่พญากือนาพระราชบิดานะคะ ซึ่งมีตำนานเล่ามาว่าพญากือนานั้นได้สวรรคตไปแล้ว และก็ได้ปรากฏตัวแก่พ่อค้าชาวเชียงใหม่ที่เดินทางไปค้าขายที่พม่า ให้มาบอกแก่พญาแสนเมืองมาเป็นผู้เป็นโอรสว่า ให้สร้างเจดีย์ท่ามกลางเวียงให้สูงใหญ่พอให้คนที่อยู่ไกลถึง สองพัน วาสามารถมองเห็นได้ แล้วอุทิศบุญกุศลเหล่านี้ให้แก่พญากือนา เพื่อที่จะให้พญากือนานั้นสามารถไปเกิดในเทวโลกได้ แต่พญาแสนเมืองมานั้นสวัสดิ์เอ่อเสด็จสวรรคตเสียก่อนนะคะ พระนางเจ้าติโลจุธาราชเทวีผู้เป็นพระมเหสี ได้สืบทอดเจตนารมณ์สร้างต่อ จนเสร็จในรัชสมัยพญาสามฝั่งแกนนะคะ ใช้เวลาสร้างถึง ห้า ปีเลยทีเดียว ต่อมาก็ได้ปฏิสังขรณ์มาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ค่อนข้างหลายครั้งเลยทีเดียว และหากมีข้อมูลใดผิดพลาดนะคะ ก็กราบขอโทษขออภัยมากๆเลยนะคะ หรือว่า ท่านไหนที่เข้ามาดูแล้วมีความรู้ หรือว่า อ่า เป็นผู้รู้เนาะ ก็สามารถเม้นไว้ใต้คลิปได้นะคะ เพื่อเป็นความรู้ให้เพื่อนๆท่านอื่นได้นะคะ อินอาจจะไม่ได้เล่าซะทีเดียวหมดเนาะ ก็อาจจะไม่ได้เก่งขนาดนั้น และก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมและก็รับฟัง แล้วท่านไหนนะคะที่คิด ที่มาเที่ยวเชียงใหม่เนาะ ขอให้วันนี้เป็นทริปในดวงใจด้วยนะคะ เพราะว่า สวยแล้วก็งดงามมากนะคะ แล้วก็มีเรื่องเล่ามากมาย อ่า จริงๆเราเดินไม่ทั่วเลยนะคะ แต่ละที่แต่ละจุดนั้นงดงามมากๆเลย เป็น จะบอกว่าไง เป็น อ่า โบราณสถานหรือว่าเป็น
สิบสองปนาน
สถานที่ที่มี
ประตู
ความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีความงดงามมากๆเลยทีเดียว
อ๋อต้องดูก่อน
คือใครมาแล้วไม่ ไม่ผิดหวังนะคะ สำหรับคนที่ชอบวัดเก่าหรือว่าความงดงามหรือเรื่องเล่าในอดีตนะคะ แนะนำเลย สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ